Congratulation ตัวนี้เลยโบนัสล็อกอินอย่าลืมกลับมาล็อกอินทุกวันนะคะ
นูน่าหาทำ นูน่าหาทำ
สวัสดีค่ะนูน่าและสบายเจ็ดเจ็ดเจ็ดมาเจอกันอีกแล้ววันนี้ไม่รอช้าเข้าสู่ระบบกันเลยกดเข้ามาเจอกับ Congratulation ตัวนี้เลยโบนัสล็อกอินอย่าลืมกลับมาล็อกอินทุกวันนะคะโบนัสล็อกอินนะคะก็สามารถรับได้ทุกวันเลยวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันต่อๆไปก็จะรางวัลไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆต้องกดรับทุกวันนะเงื่อนไขง่ายๆแค่เพื่อนๆล็อกอินแล้วก็รับโบนัสฟรีๆได้เลยทุกวันนะคะต้องล็อกอินต่อเนื่องนะจึงจะได้รางวัลที่มากขึ้นหากวันไหนไม่ล็อกอินจะต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะเงินรางวัลทำยอดสามเท่าเลยถอนได้สูงสุดสิบบาทหนึ่ง user สามารถรับโบนัสได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะเพื่อนๆและถ้าวันไหนที่เพื่อนๆลืมกดรับนะคะกดเข้าไปที่กล่องจดหมายตรงนี้แล้วก็รูปเพชรฝั่งซ้ายมือตรงนี้เลยสามารถกดรับโบนัสรางวัลตรงนี้ได้อีกนะถ้าเพื่อนๆลืมนะก็จะได้รางวัลเข้ามาในกระเป๋าเราแบบนี้โอเคอย่าลืมไปล็อกอินกันทุกวันนะคะได้รางวัลแล้วก็มาเล่นเกมกันเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะเกมที่นูน่าจะเล่นก็คือ Twin Wings เย่กด play ได้เลยนะกดเข้าไปนะคะแล้วก็อย่าลืมกดเดิมพันนะวันนี้นูน่าจะเดิมพันแค่สิบก็พอเนาะแล้วก็กดเล่นอัตโนมัติกดหยุดความเร็วไม่ใช่สิกดเร่งความเร็วไปด้วยโอเคหมุนมาครั้งแรกเท่าไหร่คะห้าสิบเจ็ดเปิดมาได้สวยทำมาได้ดีโอเคคลิกต่อไปแบบไม่หยุดไปเรื่อยๆไปต่อเนื่องครั้งนี้จะได้ที่เท่าไหร่หยุดที่เท่าไหร่หยุดเท่าไหร่คะโอเคโอเค big win มาที่ครั้งที่สองเราได้ big win แล้วนะคะเพื่อนๆไปเลยไปยาวๆไปยาวๆไปยาวๆยังไม่หยุดอีกยังไม่หยุดอีกนะคะเพื่อนๆ mega win ก็มาหยุดที่เท่าไหร่มาดูการหยุดที่เท่าไหร่คะ mega win นูน่าได้มาที่เท่าไหร่กันนะสองร้อยสิบหกสุดยอดไปเลยเพื่อนๆที่ชอบนะคะก็อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้นูน่าด้วยนะคะบ๊ายบาย